ที่พ่อพูดให้ฟัง พ่อว่าการสร้างคนเนี่ย <coughs> มันไม่ใช่ว่ามันจะง่าย เห็นได้คนสักคนหนึ่ง มันก็เป็นบุญนะลูกนะถ้าจะพูดถึง เราสอนนี่เราว่าเรา ไม่ได้เหนื่อยเปล่าไง เราไม่เหนื่อยเปล่า นั่นคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นได้สักคนหนึ่งเราก็ภาคภูมิใจ มันคือไม่ต้องการเอาหมดหรอก แม้แต่พระตถาคตเจ้าก็ไม่ได้เอาทั้งหมด ในหมื่นในแสนในล้านเอาสักคนนะ พอได้ มันจะต้องมีคนที่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องธรรมะ ปลอดโปร่งโล่งภายในจิตในใจเขา สักคนหนึ่ง ก็ยังดี ที่ว่าการ ออกสงเคราะห์สงหาโลกไม่สูญเปล่าไง ไม่เสียแรงเปล่า คือไม่ต้องการอะไรมากไม่ต้องเรียกว่าไอ้หนึ่งในร้อย หนึ่งในพันหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านซะ นี่ก็ภาคภูมิใจความตายนี่มันอยู่ตลอดยายก็ไม่ได้ระแวง ยายก็ไม่ได้คิดว่า ตัวเองจะต้องตกระกำลำบาก ก็เตรียมตัวที่จะมาวัดวันพระนี้จะตลอด แต่ผลสุดท้ายก็ดังที่เห็น นี่เนี่ยที่พระพุทธเจ้า ให้พินิจพิจารณาเรื่องความตายตลอดก็เรื่องนี้แหละ เราก็ไม่ทราบว่าพญามัจจุราชจะกระชาก ชีวิตของเราไปเมื่อไหร่ ไม่มีใครบอกล่วงหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่บอกล่วงหน้าก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งนี้สอนพวกเราตลอดว่า พวกเธอ พึงเตรียมตัว เพราะใกล้ถึงเวลาของพวกเธอแล้วเตือน เดี๋ยวก็ไข้หวัดเดี๋ยวก็ไข้นั้นไข้นี้ปวดนั้นปวดนี้เริ่มแล้ว เตรียม มันก็สอนพวกเราตลอดว่าให้พวกเราเตรียมตัว เพื่อคอยวันที่พวกเราไม่ต้องการ มรณสติ ตัวนี้จะสอนให้เรารู้รสชาติ สอนให้เรา เป็นผู้ไม่ประมาท สอนให้เราเข้าใจเรื่องธรรมะ ของพระพุทธเจ้าว่าการเวลาล่วงเลยไปทุกลมหายใจเข้าออกย่อมมีประโยชน์ถ้าเราทำให้มันมีประโยชน์ แต่ถ้าเราไม่ทำให้มีประโยชน์ ลมหายใจ ก็จะเป็นโทษ คือลมหายใจเข้าออกพึงสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองเถิด ถ้าลมหายใจเข้าออก สร้างโทษให้กับตัวเองมันก็เป็นโทษทั้งปัจจุบันและอนาคต แต่ถ้าลมหายใจเข้าออกเราสร้าง มหาบุญมหากุศลให้เกิดมันก็เป็นบุญเป็นกุศลทั้งปัจจุบันและอนาคตเช่นเดียวกัน ระลึกในสิ่งที่ดี มีสติกำลังปัญญาระลึกถึงความไม่ประมาท เขาก็ไม่ทราบว่า มรณะภัยจะถึงตัวเราเมื่อไหร่เวลาใดเราไม่ทราบ นอนแล้วเราจะได้ตื่นไหม อย่าคิดว่ายุ่งยากทางโลกความตายไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้คิดว่าพวกเธอจะยุ่งยากห่วงโน่นห่วงนี่ไม่มีทาง พอถึงกาลเวลาเขาก็ชากวิญญาณพวกเธอ ทันทีทันที บางทีก็เสียแรงเปล่าในการเกิดเป็นมนุษย์ยัง ไม่สามารถที่จะทำมหาบุญมหากุศลให้เกิดเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ ก็ต้องพบกับสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการคือความตายมาถึงเสียก่อน ที่โบราณบอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตามันก็ใช่ สัตว์โลกกลัวที่สุดก็คือความตาย แต่ว่าก็ต้องตาย พุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเราเรียนความตายให้มันจบ ถ้าเรียนความตายให้มันจบ ก็ไม่กลัวตาย แต่ถ้าเรียนความตายไม่จบก็ต้องกลัวตายอยู่ร่ำไป มรณะภัยมาถึงเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบ ความประมาทเลินเล่อของสัตว์โลกมีแต่ยุ่งเหยิงทางโลก ไม่ได้คิดถึงตัวนี้ว่า มรณะภัยจะมาถึงเมื่อไหร่ ก็มีแต่สร้างมีแต่ยุ่ง ทางโลกมีแต่ทะเยอทะยานอยากแสวงหาร่ำไป คิดว่าจะได้จุดนั้นคิดว่าจะได้จุดนี้ ใช่ในการอยู่ก็ต้องแสวงหาไม่ได้เกียจค้านแต่ว่าต้องระมัดระวังคือมรณสติ ภัยตัวนี้จะถึงเราเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ ธรรมะของพุทธเจ้า ถ้าจะพูดถึงมรณสติตัวนี้เป็นธรรมอันเอก เหมือนกับตรัสแก่พระอานนท์ อานนท์เธอระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง วันละ100 ครั้งพันครั้งพระเจ้าค่ะอานนท์ประมาทมาก เธอต้องระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก จึงจะเป็นผู้ไม่ประมาทอานนท์ ผู้ใดระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ไม่ตายอีก ธรรมะ ตัวนี้เป็นธรรมะที่หลวงปู่ใช้ตั้งแต่ที่หลวงปู่ครองฆราวาส เมื่อ เห็นวงศาคณาญาติตาย ได้เรียกกัน นี่เดือนนี้ แม่ตายแม่ฮักตาย เดือนต่อไปก็พ่อฮักตาย ต่อไปก็พี่ชายพี่ฮักตาย ต่อไปก็เป็น น้องฮักล่วงลงไปเดือนละ คนเดือนละศพเดือนละศพ มีความรู้สึกว่าคนต่อไปนี่จะต้องเป็นเราแน่นอน กินไม่ได้นอนไม่หลับ นี่เรื่องของ ใจที่มันเพียรพยายาม ที่จะหาทางออก แต่มันหาทางออกไม่ได้แต่เมื่อเห็นมรณะภัยตัวนี้ เห็นพี่น้องวงศาคณาญาติตายต่อหน้าต่อตาและทำศพตลอดก็เราเป็นผู้ทำศพเป็นผู้เผาศพ ทำให้เกิดมรณภัยทำให้เกิดสติกำลังปัญญาระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ว่าคนต่อไปต้องเป็นเรา แต่ถ้าเราตายตอนนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะสั่งสมมหาบุญมหากุศลไปได้อย่างสูงสุด เพราะว่าเราไม่มีอะไรดีมาก เกิดมาก็ทำปาณาติบาตเพื่อ เลี้ยงชีวิต พ่อแม่วงศาคณาญาติ ต้องทำไม่ทำก็ไม่ได้ ปาณาติบาตจึงเป็นสิ่งที่ทำให้หลวงปู่ต้อง ระลึกถึงเมื่อไหร่ เกิดเทือนหัวใจ ทำให้จิตมันเศร้าหมอง ปลากี่ ร้อยกี่ล้านตัว ที่เราได้ประหัตประหารเขาพวกกบพวกเขียด พวกแมลงต่างๆจนนับไม่ได้ว่ากี่ล้านล้านตัว ตั้งแต่เกิดจนถึงโตเป็นหนุ่ม และเมื่อเราไม่สามารถที่จะมีบุญมีกุศลพวกนี้แหละ ที่เราก็ทำกับเขาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิต แลกชีวิต เคยฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา และเราจะสามารถที่จะหนีจากจุดนี้ได้หรือถ้าเราไม่มีมหาบุญมหากุศล ใจก็เลยเริ่มปั่นป่วน มรณะภัยตัวนี้ จึงสร้างปัญญาให้หลวงปู่ไง ถ้าไม่มีมรณะภัยตัวนี้ก็ไม่สามารถ ที่จะสร้างสติกำลังปัญญาให้หลวงปู่ได้เลย ระลึกถึงความตายตลอดระลึกถึงความตายตลอดเป็นกรรมฐานขั้นสุดยอด เพราะเกิดความเบื่อหน่ายทางโลกอย่างสุดๆแต่ถ้าไม่มีมรณะภัยตัวนี้เข้าไป จะภาวนาอย่างอื่นมันก็ไม่สามารถเบื่อหน่ายได้มีแต่ติด ยึดถือรู้เห็นว่า นี้ถูกว่านี้ใช่ว่านี้เลิศว่านี้ประเสริฐว่าตัวเองเก่งกาจอาถรรพ์ แต่เมื่อระลึกถึงมรณะภัยคือความตายเป็นอารมณ์ กลับมีความรู้สึกสลดหดหู่ ไม่ต้องการอะไรเลย เป็นพระกรรมฐานขั้นสูงจริงๆจึงตะเกียกตะกายขวัญขวายเพียรพยายาม ใช้มรณสติเป็นอารมณ์ตลอดยิ่งเกิดความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดทางโลก การที่แสวงหามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็เริ่มที่จะผ่อนคลายและเริ่มที่จะยุติ จนผลสุดท้ายมรณสติก็ได้ผล เมื่อ พวกพญายมพวกนายนิรบาล จะมารับวิญญาณในสมัยที่หลวงปู่กำลังป่วยหนัก ให้น้ำเกลือและนอนอยู่ที่บ้าน เมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นปั๊บ เรารู้ทันทีเลยว่าใกล้ตัวทุกเวลาทุกขณะ ไม่ได้เลือกว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้จะไม่มี ขณะนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นเราจะรีบเร่งขวนขวายคุณงามความดีให้มากที่สุด มีสิ่งเดียวที่จะเป็นมหาบุญมหากุศลติดในจิตในใจไปในภพหน้าก็คือบุญกุศลภาวนา การภาวนาเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ ทานร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เท่าการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เท่า คืออานิสงส์ไม่เท่าภาวนา คือทานร้อยครั้งพันครั้งอานิสงส์บุญกุศลไม่มากเท่ากับรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้ง ก็ไม่มีอานิสงส์มากเท่ากับภาวนา ภาวนาร้อยครั้งพันครั้ง อานิสงส์ก็ไม่มากเท่ากับจิตรวมเพียงครั้งหนึ่ง เท่ากับช้างพับหูงูแลบลิ้น เมื่อศึกษาหาความรู้ดู จึงมีจิตใจที่ตั้งมั่นที่จะภาวนาเพราะอานิสงส์นี้เลิศประเสริฐ แต่ก่อนที่จะภาวนาศีลต้องบริสุทธิ์จึงตัดสินใจรักษาศีล8เมื่อรักษาศีล8ไปพักหนึ่งได้ผลจึงตัดสินใจรักษาศีล227ข้อ โดยได้ฟังธรรมะของหลวงปู่เทศเทศดังสีวัดหินหมากเป้ง ว่า ศีล227ข้อศีล10ข้อศีล8ข้อศีล5ข้อก็คือคุณงามความดี ฆราวาสญาติโยมก็สามารถที่จะรักษาคุณงามความดีหรือศีล227ข้อได้แต่ อย่า อธิษฐานจิต หรือ อย่าใช้คำว่าข้าพเจ้า จะรักษาศีล227ข้อให้มั่นคง และ ไม่ทำลาย คือถ้าจะพูดถึงทางโลกหรือพูดถึงทางธรรมก็เรียกว่าห้ามสมทาน เพียงแต่ศึกษาดูแล้วก็รักษาปฏิบัติตามนั้น เมื่อรักษาศีล227ข้อบุญกุศลจึงไหลรวมใหญ่ แต่ในวี่แต่ละวันก็ ท่องบนสาธยาย ในนวโกวาทตลอดจากปาราชิกสี่สังฆาทิเสสที่สามไล่ไป จนถึง เสขิยวัตร75เพียรพยายาม ดูแลร่างกายของตัวเองด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามเสขิยวัตร75ตั้งแต่เป็นฆราวาส สิ่งสมควรไม่สมควร เริ่มมีสติขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จึงทราบว่าศีลแต่ละข้อแต่ละข้อก็คือสตินี้เอง ศีลมากก็คือสติมากศีลน้อยก็คือสติน้อย เมื่อรักษาศีล227ข้อบุญกุศลจึงไหลรวมเป็นพลังใหญ่ ทำให้จิตของหลวงปู่รวมเพลิบลงเรียกว่ารวมใหญ่ที่ต้นหว้าต้นนั้น เมื่อจิตรวมใหญ่ที่ต้นหว้าต้นนั้นจึงเกิด สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นหลายอย่างในการล่วงรู้ เหมือนกับจิตนั้นได้พัฒนาจากต่ำขึ้นอยู่ที่สูง เมื่อขึ้นที่สูงแล้วก็สว่างไสวครอบโลกครอบจักรวาล สามารถที่จะรู้เห็นนรกสวรรค์จิตวิญญาณที่ตายเก่าตายใหม่นี่พูดถึงตั้งแต่เป็นฆราวาสให้ฟัง จึงมีความเชื่อความเลื่อมใสขั้นสุดๆและ ไม่สามารถที่จะอยู่ทางโลกได้เนื่องว่ามรณภัยเตรียมที่จะเข็นฆ่าทำลายอยู่ตลอดลมหายใจเข้าออก จึงตัดสินใจออกบรรพชา ดังที่ได้เล่าไว้ในชีวประวัติดังที่ลูกได้ศึกษาหาความรู้ดู ถ้าไม่อาจไม่หารถ้าไม่มีมรณสติเป็นอารมณ์มันก็ยากลำบาก เพราะต้องหลงโลกหลงสงสารต่อไป ในการรู้ในการเห็น และหลงโลกหลงสงสารต่อไปคิดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ ตัวเองเด่นตัวเองดังตัวเองดีเลิศกว่าครูบาอาจารย์กว่าหมู่กว่าคณะ แต่ถ้ามรณสติ เป็นอารมณ์แห่งพระกรรมฐาน มันจะเกิดปรงธรรมสังเวชอยู่ตลอดว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้ ชีวิตเราคือไม่แน่ใจว่ามันจะไปตอนไหน ขณะนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้คิดว่าเช้าสายบ่ายเย็น กลางคืนกลางวันไม่ได้คิดคือคิดขณะนี้เดี๋ยวนี้ แม้หลวงปู่นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวนี้ ลมหายใจเข้ามันจะออกไหมลมหายใจออกมันจะเข้าไหมก็มีแค่ตาย ตัวนี้จึงเป็นพระกรรมฐานขั้นสุดยอดจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ไม่มีกรรมฐานใดที่เลิศประเสริฐ เท่ากับมรณสติ กรรมฐานอื่น ไม่เกิดการปรงธรรมสังเวช กรรมฐานอื่น ไม่ทำให้จิตใจเบื่อหน่ายทางโลกง่ายๆกรรมฐานอื่นไม่สามารถเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ง่ายๆ เพราะนิพพิทาความเบื่อหน่ายไม่เกิด แต่ถ้า มรณสติเกิด ใจจิตจะเกิดความเบื่อหน่าย วางภาระทางโลกเข้าสู่ทางธรรม ไม่เอาตัวนี้ก็ไม่เอา เพราะว่าไม่สามารถเอาไปได้ ผัวเราก็ไม่สามารถเอาไปได้พูดง่ายๆทั้งโลกเมียก็ไม่สามารถเอาไปได้ลูกก็ไม่สามารถเอาไปได้ ทรัพย์สินต่างๆก็ไม่สามารถเอาไปได้ สิ่งที่เอาไปได้ก็คือบุญและบาปที่ติดในจิตในใจของเราเท่านั้น หากแม้นว่า สัตว์โลกไม่อยากตายแต่ก็ต้องตาย สัตว์เดรัจฉานมันก็กลัวตาย ไม่ต้องไปพูดถึงมนุษย์และพวกเทพเทวา พวกสัตว์เดรัจฉาน เห็นเรากลัวจะถูกฆ่าถูกทำลายมันก็กระเสือกกระสนดิ้นรน หาทางออกหาทางหนีหาทางสู้เพื่อชีวิตมันจะอยู่รอดต่อไปแต่ ก็ไม่สามารถที่จะข้ามความตายไปได้ ไม่ได้เรียกว่าสัตว์นั้น จะเล็กขนาดจนมองไม่เห็นที่เป็นกายหยาบ และ ที่เป็นกายละเอียด คือทั้งกายหยาบเล็กจนแทบจะมองไม่เห็น จนเป็นรูปเป็นร่าง เป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่ใหญ่โต เป็นพวกวิญญาณเป็นพวกเทวดา ต้องมีอายุกาลเวลาก็ต้องตายไปตามกาลเวลา ไม่ได้เลือก เพราะความตายนี้เข้าไปทุกจุดในไตรโลกธาตุ พรหมโลกอรูปภพ ถ้าจะพูดถึงอรูปภพแม้อยู่ในฌานในญาณในอรูปฌานก็ตาม แต่ก็พูดถึงตามภาษาทางโลกก็ว่าตายเช่นเดียวกัน เพราะว่ายังไม่สามารถพ้นโลกพ้นสงสารไปไหน ถ้าพ้นโลกพ้นสงสารไปจึงเรียกว่าเข้าสู่มหาปรินิพพานหรือเมืองพระนิพพาน แต่เมื่อยังไม่พ้นโลกพ้นสงสารแม้นเข้า รูปฌานหรืออรูปฌานก็ตาม เรียกตามสมมุติได้เลยว่าตายเช่นเดียวกันเพราะต้องเกิดอีก เมื่อฌานเสื่อมหรือหมดกำลังของฌานญาณก็ต้องเกิดอีกต้องตกนรกหมกไหม ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ เมื่อตายจากมนุษย์ จะเกิดเป็นมนุษย์อีกได้แสนยาก ส่วนมากจะตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เทวดาเมื่อตายจากเทวดา จะกลับมาเกิดในเทวดาอีกแสนยาก ส่วนมาก เมื่อตายจากเทวดาแล้วก็จะไปตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน พรหม ที่อยู่ ในฌานญาณมีปิติเป็นอาหาร เมื่อหมดอายุ การที่จะเข้าสู่พรหมโลกอีกเป็นสิ่งที่ยากส่วนมากจะไปตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อรูปพรหม แม้ดับอยู่อย่างนั้น เหมือนกับนิพพานแต่เป็นนิพพานพรหม เมื่อหมดกำลังฌานหรือหมดอายุ จากอรูปภพ การที่จะเข้าสู่อรูปภพอีกเป็นไปได้ยากต้องตกนรกหมกไหมเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานต่อไป นี่เพียงแต่ยกเข้าๆให้ลูกให้หลานฟัง ไม่ได้ยกถึงเต็มพระสูตร ก็เข้าใจเลยว่า ไม่มีสถานที่ใดที่จะมีความสุขเหมือนกับเมืองพระนิพพานของพระพุทธเจ้า เมืองพระนิพพานเท่านั้นที่จะมีความสุขที่สุด เป็นที่ไม่แก่ไม่เก็บและไม่ตาย แต่พวกเราจะสามารถไปถึงได้ไหม เพราะเมืองนี้ เป็นปริศนาธรรม เมืองนี้เส้นผมบังภูเขา เมืองนี้ผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะไปได้การ ที่เข้าวัด ประพฤติปฏิบัติก็เพื่อละเพื่อวาง ถ้าเข้าวัด ไม่สามารถละ วางได้ผู้นั้นก็ไม่สามารถเป็นคนดีได้ ไม่ว่าพระเถรเณรจีวาสกุติกาก็ตาม บางทีพระ เราคิดว่าเป็นพระสุปฏิปันโนเวลาตายแล้วตกนรก เราก็ไม่ทราบ บางทีอุบาสกอุบาสิกาคิดว่าเขาอยู่ปกติของเขา ทำบุญทำกุศลเป็นปกติ แต่ไม่มาก คิดว่าเมื่อตายแล้วเขาจะต้องไปในคติที่ไม่ดีกลับขึ้นสวรรค์ หรือ ไปพรหมโลก หรือเข้าสู่พระนิพพานใครจะทราบได้ คือขณะจิตเดียวเท่านั้นที่เราจะสามารถที่จะ เข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ คือขณะจิตเดียว เท่านั้น ว่าเราจะไปไหน ไปทุคติหรือสุคติ ทำบุญมากๆบางทีไม่สามารถระลึกถึงบุญกุศลตัวเองได้เมื่อเวทนากล้าเข้าถึง ระลึกถึงการทำปาณาติบาต ปั๊บ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ส่งผล เป็นนิมิตหมายบอก ก็เข้าสู่สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายและนรกทันที ผู้ที่ทำบุญไม่มาก ใฝ่ใจในบุญอยู่ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราทำบุญน้อย ไม่ได้ทำบุญมาก เวลาใกล้จะตายระลึกถึงบุญตลอดกลับขึ้นไปสู่สุคติภูมิ ขึ้นไปสวรรค์ มีความสุขอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆหรือ ไม่สามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้ก็ยังอยู่ในสุคติภูมิของมนุษย์ ยังดีกว่า เพราะว่าระลึกถึงมหาบุญมหากุศลครั้งสุดท้ายนี่ใครจะทำได้ งั้นการทานก็ตามการรักษาศีลการภาวนาก็ตามเพียงแต่ให้พวกเรามีสติกำลังปัญญา ไว้ถึงบั้นปลายท้ายชีวิตเมื่อ ร่างกายจะแตกสลายว่าเราจะมีสติกำลังปัญญาช่วยตัวเองได้ไหม ไม่มีใครช่วยเราได้พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้บอกผู้สอนแม้หลวงปู่ผู้เทศให้ลูกให้หลานฟังก็เป็นผู้บอกผู้สอนเท่านั้น ลูกเป็นผู้ทำเอง ฟัง ทำต้องฟังให้เป็น ฟังแล้วก็น้อมเข้าสู่ที่ใจให้มันถึงใจ เมื่อมันถึงใจก็จะเข้าใจเรื่องธรรมะ แล้วก็น้อมรับเข้าไปเพื่อปฏิบัติไม่ประมาทเลินเล่อ เพียรพยายามมีสติอยู่ทุกเมื่อเมื่อมรณะภัยมาถึงเราก็จะสามารถเข้าสู่สุคติภูมิได้ไม่สงสัย งั้นการที่เราเข้าวัดฟังธรรม จึงเป็นเหตุให้มีสิ่งดีเพราะว่าสามารถที่จะละทางโลกได้ ถ้ามีเจตนาดีแต่ถ้าไม่มีเจตนาดีก็ได้รับสิ่งที่ไม่ดีตอบสนอง เราต้องเข้าใจนะว่า สถานวัดสถานที่คำว่าวัดวาอาราม วัดวาอารามที่แท้อยู่ที่ไหน บุญกุศลที่แท้อยู่ที่ไหน ถ้าเข้าใจเรื่องธรรมะเมื่อธรรมะถึงใจก็จะทราบทันทีว่าวัดวาอารามที่แท้อยู่ที่ใจของเราเอง บุญกุศลที่แท้ก็อยู่ที่ใจของเราเอง หากแม้นว่า เราอยู่ที่จุดใด ประเทศไทยประเทศอื่นหรือบ้านหรือวัด ถ้าจิตใจเราเป็นบาปอกุศลมันก็เป็นบาปอกุศล แต่ถ้าใจเราเป็นบุญกุศลมันก็เป็นบุญกุศลอยู่ทุกกาลเวลา ไม่จำกัดกาลเวลา เข้าห้องน้ำห้องส้วมเดิน กิน นอน มันก็มีความสุขถ้าใจเป็นบุญเป็นกุศล แม้แต่ภาวนาแม้แต่การที่จะนอนหลับก็ตั้งใจภาวนา หลับคาคำบริกรรม มีพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้นหลับก็เป็นหลับลึก หลับที่ไม่มีสิ่ง ที่เลวร้ายเข้าไปรบกวน มีสติกำลังปัญญาเต็มที่ในขณะหลับ และมีสติกำลังปัญญาเต็มที่ในขณะตื่น นี่คือมหาบุญมหากุศลที่เกิดแล้วในใจของเราเป็นอย่างนี้ อยู่ที่บ้านก็เป็นมหาบุญมหากุศลถึงใจอยู่ที่วัดก็เป็นมหาบุญมหากุศลถึงใจแต่ดีคนละอย่าง ดีแบบไหน ดีที่ว่าสามารถตะเกียกตะกายขวัญขวายหนีจากความสุขทางบ้าน เข้าสู่วัดวาอารามได้ คือสามารถที่จะละกิเลสแบบหยาบๆที่มีความสุขอยู่ที่บ้าน ด้วยกามคุณห้าเข้าสู่วัดวาอารามได้ ตัวนี้เป็นการดีขั้นแรกเริ่มต้นแห่งความหยาบดีครั้งที่สองเมื่อเจอครูบาอาจารย์รับธรรมะ สิ่งที่เราไม่เคยรู้ก็จะรู้ สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วไม่เข้าใจก็จะเข้าใจชัดเจน ทำความเห็นที่มันผิดมาให้มันถูกมันต้องมันตรงและ จิตนั้นก็เป็นสมาธิตั้งมั่น ที่พุทธเจ้าว่าจิตผ่องใส ตัวนี้เมื่อจิตผ่องใสเริ่มขึ้น เราก็จะเห็นความรู้สึกใหม่ของเรา ความรู้สึกใหม่ที่ไม่ใช่ความรู้สึกเก่าเพราะมีความเชื่อที่ถึงใจถึงใจตัวนั้น ความรู้สึกตัวนี้ไม่มีใครที่จะร่วงรู้ได้นอกจากเราเป็นผู้รู้เองเห็นเองเรียกว่าสันทิฏฐิโก อากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลาที่เรารู้และเห็นและเป็นปัจจตัง ฟังแล้วพึงน้อมเข้าสู่ที่ใจแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ พวกเราก็จะมีปัญญาเองขออนุโมทนาด้วยสาธุ ที่พ่อพูดให้ฟัง เพราะว่าการ